ดอยอินทนนท์ถือว่าเป็นดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย การกลับมาเที่ยวดอยอินทนนท์ครั้งนี้ก็ได้มาเที่ยวกับธรรมชาติที่อยู่บนดอยอินทนนท์ ช่วงที่วันมานะคะ ก็เป็นช่วงที่อากาศที่หนาวเย็นที่สุดของปีเลยค่ะ และธรรมชาติที่นี่ก็ยังคงสวยงามเสมอ ไม่ว่าจะกลับมาอีกกี่ครั้งก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป และบนดอยอินทนนท์นี้นะคะ เขาจะมีที่พักหลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปแบบบ้านพักเต็นท์หรือกระโจม แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่วันไปพักมาค่ะที่นี่นะคะ เขาจะมีทั้งที่พักร้านอาหารคาเฟ่และสวนดอกไม้ค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเข้าพักที่นี่แล้วก็มีครบหมดไม่ต้องออกไปไหนกันเลยค่ะสำหรับที่พักที่นี่มีชื่อว่า The Garden Tent and House ที่นี่นะคะ จุดเด่นของเขาเลยก็คือจะอยู่ติดกับสวนสวยๆของคาเฟ่ซึ่งในสวนของคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะจัดตกแต่งมุมถ่ายรูปสวยๆไว้หลากหลายมุมมากๆเลยนะคะ และในช่วงที่วันเข้าพักนะคะ ก็จะเห็นผู้คนเนี่ยหมุนเวียนสลับกันเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ ตั้งแต่คาเฟ่เปิดยันคาเฟ่ปิดเลยนะคะ ขนาดวันมาถึงแล้วก็เก็บของเข้าที่พักแล้วยังต้องออกมาที่คาเฟ่แห่งนี้เลยค่ะ มาถ่ายรูปกับมุมสวยๆของคาเฟ่ที่เขาจัดไว้แต่ละมุม จะบอกว่าคาเฟ่นี้นะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนได้รูปสวยๆกลับบ้านกันไปแน่นอนค่ะ ในส่วนของทำเลของที่พักอะค่ะที่วันเข้าพักเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าสวนสวยๆของคาเฟ่ที่อยู่ติดกับที่พักเลย ที่นี่จะเป็นสไตล์ glamping ได้นั่งจิบกาแฟทานเบเกอรี่ท่ามกลางสวนสวยๆและยังเข้าชมสวนดอกไม้ที่อยู่ติดกันได้ด้วยนะคะ พร้อมกับสัมผัสบรรยากาศที่สุดชิลและล้อมรอบไปด้วยภูเขากับน้ำตกสิริภูมิที่สามารถมองเห็นได้จากตัวคาเฟ่และที่พักค่ะ พอตกเย็นอากาศเริ่มหนาวเราก็มานั่งผิงไฟบรรยากาศแบบนี้สุดฟินมากเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้เราคงไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ถ้ามีโอกาสมาที่นี่กันได้เลยนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Garden Tent and House ค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะบอกว่าเป็นที่พักที่ดอยอินทนนท์ที่น่าเข้าพักมากๆเลยนะคะด้านหลังวันนี้ก็คือเป็นเต็นท์ที่วันพักนะคะ วันพักเต็นท์หลัง T4 ก็คือจะอยู่หลังมุมเลย แล้วก็วิวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสวนที่เป็นในส่วนของคาเฟ่ของที่นี่นะคะสำหรับที่พักที่นี่ดีตรงที่ว่า1เขาเป็นทั้งที่พักคาเฟ่แล้วก็สวนดอกไม้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าพักที่เดียวนี่ไม่ต้องออกกันไปไหนเลยนะคะ อยู่ที่นี่กันยาวๆ เพราะว่าได้มานั่งชิลคาเฟ่กับบรรยากาศสวนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เขาจัดมุมถ่ายรูปไว้ได้แบบสวยมากๆ และยังมีสวนดอกไม้อยู่ฝั่งทางด้านนู้นด้วยนะคะ สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้เลยค่ะ จะบอกว่าที่นี่บริเวณสวนเขาค่อนข้างที่จะแบบกว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นด้านหลังว่าเนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของโซนของคาเฟ่ซึ่งสามารถให้คนนอกเข้ามาได้ด้วยนะคะ แต่คาเฟ่เขาจะปิดประมาณ6โมงเย็นหลังจาก6โมงเย็นเนี่ยก็จะเป็น private zone สำหรับที่พักแล้วนะคะ นี่เลย นี่ที่พักจะอยู่ทางโซนด้านหลังนี้ค่ะ ที่พักของเขาก็จะมีทั้งเป็นแบบตึกบ้านไม้แล้วก็เป็นเต็นท์แบบที่วันนอนนะคะ ก็แต่ละแบบก็แล้วแต่ใครชอบสไตล์ไหนเลยดีกว่านะสำหรับด้านในของเต็นท์เนี่ยก็คือไม่ได้แบบนอนลำบากเลยก็คือจะมีเตียงทีวีตู้เย็นอะไรเงี้ยสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครันเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำในตัวสำหรับตรงนี้ที่ทุกคนเห็นดูนี่เลยนี่คือจะมีทั้งแขกผู้เข้าพักแล้วก็ลูกค้าจากข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของร้านคาเฟ่ร้านคาเฟ่จะอยู่ตรงนี้นี่ค่ะแล้วก็จะจัดโซนเต็นท์เหมือนเรานั่งแคมป์อะค่ะทานแล้วก็ถ่ายรูปเพราะว่าโซนถ่ายรูปคือเยอะมาก สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งของร้านคาเฟ่เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเราเข้าพักที่พักเนี่ยสามารถเดินถ่ายรูปได้ทุกโซนเลยนะคะ เดี๋ยววันจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ สวนดอกไม้ของเขาค่ะ จะอยู่ด้านนอกนิดนึง แต่ว่าอยู่ติดกับคาเฟ่เลย นี่ค่ะ ทุกคนในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของดอกไฮเดรนเยียค่ะ ก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปสวยๆกับทุ่งดอกไม้แบบนี้ได้เลยนะคะ มาที่เดียวครบจบหมดทุกอย่างเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งที่พักในอินทนนท์ที่วันว่าสวยไม่ซ้ำใครเลยนะคะ เพราะพื้นที่ของเขาค่อนข้างกว้าง แล้วก็ อาจจะไม่ได้อยู่สูงนะคะที่พักของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่สูง แต่ว่าให้ความสงบร่มรื่นแล้วก็น่ามาพักมากๆเลยค่ะ โหนี่มุมนี้ก็สวยเลยนะเนี่ยจัดได้แบบว่าแล้วถ้าเดี๋ยวตอนกลางคืนหรือเย็นกว่านี้เขาเปิดไฟน่าจะสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มอะไรทานกันหน่อยดีกว่า แล้วก็มื้อเย็นมันก็จะทานข้าวที่นี่ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องออกไปไหนเลยเนี่ยคือแบบมาแล้วแล้วฝังตัวอยู่ที่นี่ได้เลยจอดรถกันยาวๆนี่รอบๆข้างวันคือแบบเขามาแบบมาถ่ายรูปกันได้แบบ สวยเลยค่ะทุกคนคือเขาจัด prop ได้แบบสวยแล้วก็เข้ากับธีมมากๆด้านหลังเนี่ยสีแดงๆที่เห็นเนี่ยคือใบไม้ตอนแรกอะมันมองไปมันคิดว่าเป็นตอนแรกมันคิดว่าเป็นดอกไม้พอเข้าไปดูใกล้ๆเอ้ยมันคือใบไม้สีแดงคือสวยมาก คนแบบมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยแล้วก็ครอบครัวที่มาพักเต็นท์ข้างๆเราหรือบ้านข้างๆเราก็คือแบบเหมือนมาแบบเฮฮาปาร์ตี้กับแบบในครอบครัวแล้วก็คือมันมีสนามหญ้าให้เด็กๆได้วิ่งเล่น แล้วก็มีคาเฟ่พร้อมอะไรพร้อมอย่างเงี้ยคือที่นี่คือตอบโจทย์ครอบครัวจริงๆหรือว่าใครจะมาเป็นแบบคู่แฟนอย่างเงี้ยคู่เพื่อนก็ได้นะมันก็ดูโรแมนติกอยู่เพราะว่าแบบ เธอถ่ายรูปกันมันสุดๆคือทุกมุมจริงๆถ่ายรูปสวยตอนนี้แอบอยากเห็นบรรยากาศช่วงไฟแล้วว่ามันจะสวยแค่ไหน น่าจะสวยเลยแหละช่วงกลางคืนแล้วก็ใครชอบบรรยากาศอย่างนี้นะย้ำอีกทีที่นี่ The Garden Tent and House ค่ะก็มากันได้นะคะมาพักที่นี่แล้วก็มาคาเฟ่นี้ได้เลย นี่ค่ะเมนูอาหารเย็นของวันก็มาแล้วค่ะทุกคนก็อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ไม่พ้นที่เราจะทานหมูกระทะกันนะคะ ก็ที่นี่สั่งหมูกระทะกระทางที่พักได้เลยเขาก็จะจัดเซตหมูกระทะมาให้เราเลยค่ะ แต่ถ้าเรากลัวไม่อิ่มนะคะ ก็สามารถสั่งอาหารอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะ อย่างเนี้ยก็จะมีแบบอาหารแบบ pork chop แล้วก็เป็นสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบริการเหมือนกันอาหารไทยก็มีนะคะ เมื่อกลางวันวันทานอาหารไทยไปด้วยค่ะ ก็ที่นี่ถือว่าหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวมากินหมูกระทะกันดีกว่าค่ะ สำหรับบริเวณนี้นะคะวันว่าถ้าเกิดเรามาเข้าพักที่เนี่ยที่ The Garden Tent and House เนี่ยจะทำให้เหมือนแบบจบที่เดียวเลยไม่ต้องออกไปไหนเลยจอดรถกันยาวๆ มาพักมากินมาเที่ยวถ่ายรูป มาคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ มาเที่ยวสวนดอกไม้ที่เดียวจบเลยค่ะ